ท่านยะถาให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติได้นะคะ นี่นะคะ ก็หกรูปเหมือนเดิมหรือว่าอย่างไรเนาะเอาเอาอย่ามัวหลายโทรศัพท์ หกรูปเหมือนเดิมนะคะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอนุโมทนาบุญนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็มี แม่หวังนะคะกำลังใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพี่สด แอดขอยกโต๊ะไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็พระท่านก็นิมนต์ไปแล้วนะคะ นี่ นะคะแอดขออ่านอนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะคุณอัธยุทธคุณบุญญาภาคุณประภาดาสวัสดีคุณน้อยอีสานใต้นะคะคุณประภาดา สาธุนะคะคุณ จิตรานะคะขอบคุณนะคะคุณมนัสสวัสดีจ้าแม่เฟื่องค่ะคุณเพสวัสดีค่ะสาธุนะคะ นี่นะคะคุณเลดี้สาธุสาธุนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากคุณน้ำใสสวัสดีค่ะพี่เฟื่องสวัสดีค่ะนี่นะคะคุณจิตรานะคะ สู่ภพภูมิที่ดีเทินสาธุขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ นี่นะคะคุณน้ำใสนะคะสาธุค่ะน้องพรณภากดแล้ว กดไลค์ให้แล้วพี่เฟื่องค่ะคุณอัธยุทธนะคะสวัสดีนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสาธุสาธุ คุณน้ำใสสวัสดีค่ะคุณอัธยุทธนะคะคุณมนัสสวัสดีจ้าน้องน้ำใสนะคะ คุณน้ำใสขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่เฟื่องค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณน้ำใสนะคะสวัสดีค่ะคุณมนัส ตอนนี้ท่านก็นิมนต์กลับแล้ววันนี้เจ็ดรูปนะคะแอดก็ใส่ไม่ครบนะคะเพราะว่า พระก็เพิ่มขึ้นเป็นบางวันเนาะบางวันก็ลดลงก็เลยไม่แน่ใจนะคะเนาะ ธรรมดาก็จะไม่เคยเกินหกนะคะเนาะเราก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ ไม่ทราบล่วงหน้านะคะเนาะ โอ้ยโทรศัพท์แอดทำไมมันมัวเนาะ <coughs> เป็นกับสัญญาณหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเนาะค่ะคุณน้ำใสนะคะสวัสดีคุณมนัสนะคะ เนาะอันนี้ตาชาญกับแล้วตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะคุณตาชาญก็เป็นโยมอุปถากทุกวันเลยนะคะ